ฮัลโหล สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยนะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องนัทยา ซี เอ นะคะ จากที่แม่ๆเห็นนะคะ สินค้าจริงๆมีเยอะกว่านี้นะ จะเอาให้ดูเป็นตัวอย่างว่าสินค้าอะไรนะคะ ที่จอยจะส่งเอากลับไปขายที่ร้านของจอยนั่นเองนะคะ คือบอกก่อนว่าสินค้าล็อตนี้น่าจะไปถึงช่วงคริสต์มาสพอดีนะคะ แต่ถ้าแม่ๆคนไหนเนี่ย เอฟ สินค้าไม่ทันนะ ไม่ต้องเสียใจ เพราะเดี๋ยวจอยจะมีส่งสินค้าล็อตสองไปให้อีกนะคะ พอดีตอนนี้สั่งสินค้าแล้วสินค้ายังมาไม่ถึงครบนะคะ แต่ว่าอยากจะให้แม่ๆเนี่ยได้สินค้าในช่วงคริสต์มาสหรือปีใหม่นะคะ ก็เลยจะส่งให้ก่อนล็อตหนึ่งโอเค มาดูกันว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะคะ ยกตัวอย่างให้ดูแล้วแม่ๆเตรียม F เตรียมเงินในกระเป๋าสตางค์ไว้ให้ดีนะคะ และรอ F สินค้าของร้านนะอ่ะมาดู ที่ขาดไม่ได้เลยที่แม่ๆรอเยอะที่สุดก็คือแว่นตา แว่นตากันแดดอ่าแว่นตากันแดดนะคะ มีหลายแบรนด์มากเลยนะคะ ก็เออจะเป็นกันแดดกัน ยู วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอันนะคะ สินค้าเนี่ยบอกก่อนว่าสินค้าชิ้นหนึ่งอ่ะแบบหนึ่งอ่ะอาจจะมีแค่อันเดียวหรือบางอันอ่ะอาจจะแบบหนึ่งหรืออาจจะมีสามอันห้าอันแล้วแต่รุ่นนะแล้วแต่รุ่นนะถ้าแม่ๆคนไหนนะคะรอที่จะ F แว่นตานะคะรอได้เลยมีแบรนด์เยอะมากนะคะแบรนด์มีเจสสิก้าซิมสันมีทาฮารินะคะนายเวสนะคะแล้วก็มีเบสซี่จอห์นสันคือทุกยี่ห้อที่จอยกล่าวมาเนี่ยเป็นแบรนด์ของทางอเมริกาทั้งหมดนะคะจอยอยู่ทางอเมริกานะคะคือคราวที่แล้วกลับไปเนี่ยแล้วแม่แม่ชอบมากแว่นสายตานะคะเออไม่ใช่แว่นสายตาสิแว่นกันแดดแม่แม่ชอบเยอะมากเลยนะคะพอจอยได้กลับมาแล้วก็เลยจัดสินค้าให้เต็มเลยอ่านี่อ่านเดี๋ยวลองใส่ให้ดูว่าเป็นยังไงนี่ใส่มาก็ประมาณนี้นะอันนี้คือ ยกให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะว่ามีสินค้าอะไรแต่สินค้ามีเยอะมากจอยไม่ได้โชว์ทั้งหมดนะคะอันนี้ก็เก๋นะอันนี้แบบว่าถ้าใครชอบแบบว่าใส่แบบเก๋ๆเท่ๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็สวย นอกจากแว่นกันแดดแล้วคราวนี้มีแว่นสายตาให้ด้วยนะแว่นสายตาเนี่ยจะมีความสั้นตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า สอง และก็ สองจุดห้า นะคะก็จะเป็นแบรนด์หมดเลยเป็น แว่นสายตานะอันนี้เป็นแว่นสายตานะคะคือมีเยอะมากๆอันนี้คือ นะ มีหลายสีแบบนึงมีหลายสีให้เลือกคือตอนนี้สินค้านะคะ จอยน่ะเริ่มแพ็คแล้วคือเริ่มแพ็คสินค้าทั้งหมดแล้วนะคะเพื่อที่จะจะส่งกลับเมืองไทยนะอันนี้คือแว่นสายตานะคะคือทรงหนึ่งก็จะมีสามสีเดี๋ยวยังไงไปลองเลือกกันแต่ว่าแว่นเนี่ยจะไม่มีกล่องนะบอกก่อนว่าแว่นเนี่ยจะไม่มีกล่องให้เพราะว่าค่าขนส่งค่อนข้างแพงถ้าจอยส่งกล่องไปด้วยเนี่ยแม่ๆจะต้องซื้อในราคาที่แพงแต่ว่าจอยขายในราคาที่ถูกให้นะคะแต่ว่าคราวนี้ เดี๋ยวแจ็คอะค่ะเขาจะสั่งสั่งสั่งเป็นเออเป็นซองแว่นแล้วก็เป็นผ้าเช็ดตาให้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงรอดูที่สำคัญคราวนี้ ถ้าใครชอบแบรนด์โค้ชนะคะ บอกเลยว่า มีนี่แต่ว่าเออแบรนด์โค้ชกับ Michael Kors อะค่ะ จอยจะส่งกล่องไปให้เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงนะ ราคาค่อนข้างสูงแล้วจอยคิดว่าเออพอแว่นราคาที่มีราคาค่อนข้างสูงเนี่ยแม่ๆอาจจะอยากได้กล่องของแท้ไปด้วยนะคะ ก็ราคาก็จะแพงกว่าตัวแว่นที่จอยเคยขายนะ เพราะว่าตัวกล่องเนี่ยน้ำหนักก็ครึ่งกิโลแล้วนะ น้ำหนักครึ่งกิโลคือแพงมากๆนะ เดี๋ยวจะลองโชว์ให้ดูว่าแว่นที่ราคาเออเป็นแบรนด์เนมแพงขึ้นมาอีกเนี่ยเป็นยังไง อันนี้คือโค้ชนะคะ แม่แม่รอ F นะโค้ชมีแค่สองอันเท่านั้น มีแค่สองอันเท่านั้นอ่ะ ให้ดูเออช่วงขาเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงหน้าแว่นเป็นแบบนี้เราจะลองใส่ให้ดูนะใส่มาสวยไหม อันนี้คือโค้ชนะ มีสองอันเท่านั้นนะ มีสองอันนะ คือจะได้แว่นนะ อันนี้คือให้กล่องด้วยได้แว่น ได้ผ้าเช็ดแว่นนะคะ เออของโค้ชแล้วก็เขาจะมีเป็นเล่มสมุดอยู่ในกล่องแว่นแบบนี้เลยนะคะ ก็มีแค่สองอันเท่านั้นคือจอยหาแบบราคาดีงามมากบอกเลยว่า ถูกถูกสุดๆนะแว่นโค้ชเนี่ยเมืองไทยขายกันอ่ะ ห้าพัน แปดพัน บาท ห้าพัน แปดพัน บาทนะคะ ราคาของจอยไปรอในติดตามไลฟ์สดแล้วกัน ถูกมาก ถูกแบบว่าถูกสุดๆ แม่ๆ หาซื้อไม่ได้แน่นอนจอยบอกเลยนะจอยมีไปแค่สองอันเท่านั้น แต่ถ้าคราวนี้ส่งไปแล้วถ้าแม่ๆ พอใจชอบใจนะ เดี๋ยวจอยหาให้ใหม่ อันนี้โค้ชไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ กลัวกลัวตก กลัวตกจังเลยนะ เอาใหม่ อุ้ย อ่ะ นี่ต่อมาเป็น Michael Kors นะคะ แบรนด์ก็พอๆกับโค้ชเลย นี่ค่ะ จะเป็นตัวสีน้ำตาล ตัวขาจะเป็นสีทอง แล้วก็เป็นเอ่อโทนสีกระนะคะ เขาจะเรียกว่าโทนสีกระ นี่ใส่มา ส่วนมากแว่นที่จอยหาเนี่ยจะเป็นทรงทรงกรอบแว่นกรอบใหญ่นะคะ จอยมองว่าใส่ทรงแบบนี้จะเข้ากับหน้ารูปทรงหน้าได้หลายรูปทรงหน้านะคะ แล้วใส่ออกมาสวยด้วยนะ อันนี้ก็มีสองเหมือนกันอ่าดูเอาไว้นะแม่ๆบอกเลยว่าขายราคาถูกมาก ขายราคาถูกมากไปพร้อมกล่อง รุ่นอย่างเงี้ยต้องบอกว่าไปพร้อมกล่องนะคะ เพราะว่าเนาะราคาค่อนข้างสูงกว่าตัวปกตินะ ปกติอะแว่นอย่างเงี้ยที่จอยขายแม่ๆจำได้อยู่แล้วนะว่าจอยขายแค่ เออหนึ่งพันกับเก้าสิบบาท หนึ่งพันเก้าสิบ บาทนะ จอยขายถูกมากๆเลยนะ ให้แม่ๆเอาไปใส่กันสวยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะของ เอ่อ Michael Kors อันนี้ก็แบบสำหรับคนชอบใส่แบบเก๋ๆเท่ๆหน่อยนะคะ ก็อันนี้ขาแว่นจะเป็นสีใสๆนะ ไปพร้อมกล่องเหมือนกันนะคะสองแบรนด์นี้เท่านั้นนะคะที่จะไปพร้อมกล่องอ่าต่อมามาดูอย่างอื่นบ้างดีกว่าว่ามีอะไรที่จอยจะส่งไปบ้างนะคะ ไปก่อนรอบแรกเดี๋ยวรอบสองตามไปนะคะเออสินค้านี่หาไม่ทันเลยนะ ต่อมาจะเป็นสร้อย โค้ช เนี่ยค่ะ จะเป็นสร้อยกับต่างหูนะคะ จอยมีให้สองเซตนะคะ แบบนี้ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยอ่ะอันนั้นลายแรก อันนี้คือลายที่สอง มีอย่างละสองเท่านั้นนะคะ ไปเป็นกล่องแบบนี้เลย กล่องก็เป็นของโค้ชแบบนี้เลยนะคะ สามารถเอาไปแจก เอาไปแถม เอาไปให้เป็นของขวัญช่วงปีใหม่ได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไง อันนี้มีอย่างละสองแม่ๆดูเอาไว้ก่อนนะ ถึงเวลาแล้วเอฟให้ทัน แต่ถ้าใครพลาดไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวจอยหาให้ใหม่นะ เดี๋ยวจอยหาให้ใหม่นะคะ บอกเลยเขาขายกันอยู่สี่ห้าพัน ขายอยู่สี่ห้าพันจอยเช็คมาแล้ว ขายไม่ถึง จอยขายไม่ถึง อ่า ขายไม่ถึงบอกไว้อย่างนี้ ต่อมาเป็นลิปสติก ลิปสติกรุ่นก่อนที่ขายไปเนี่ย จะเป็นแบบนี้ จอยก็ทาอยู่ไม่รู้จะเห็นไหมเนี่ยค่ะ จอยใช้อยู่นะคะ เป็นแบรนด์นี้นะคะ แต่ว่าขายยกเซต จอยไม่มีตัวอย่างให้ดูเพราะว่าจอยส่งไปที่ cargo เรียบร้อยแล้วนะคะ เออรู้สึกอันนี้จะจะเออจอยจะขายอยู่พันเจ็ดเก้าสิบนะ กล่องนึงเนี่ยจะได้สิบสี่สีเลย มีทั้งหมดสิบเซต มีทั้งหมดสิบเซตเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้เตรียมตัวรอนะคะ เป็นรุ่นขายดีแล้วที่แม่ๆตามหาก่อนหน้านี้จอยหาของไม่ได้ แต่พอจอยกลับมาเนี่ย จอยรีบสรรหาของให้มีสิบกล่องเท่านั้นนะ ต่อมาเป็นรุ่นนี้ อันนี้เป็นแบบใหม่ นะ อันนี้เป็นแบบใหม่ อันนี้จะเป็นไม่รู้จะเห็นไหม จะเป็นเออเป็นลิปกลอสอะค่ะ แล้วก็จะเป็น shimmer ด้านในมีทั้งหมดสิบห้าสีนะ อันนี้เขาทำเป็นคอลเลกชันออกมานะคะสำหรับช่วงช่วงคริสต์มาสปีใหม่เท่านั้นนะคะนะคะ ด้านในจะเป็นแบบนี้มี สิบห้า เฉดสีเลยนะ รุ่นนี้มีไปแค่ สี่ กล่องเท่านั้น จอยหาได้แค่ สี่ กล่องเท่านั้นนะคะ รุ่นนี้ยังไงรอแล้วกัน สุดท้ายมากระเป๋า กระเป๋า Nine West เออกระเป๋าเนี่ยส่งไปแต่กระเป๋าไม่ได้ส่งกล่องให้นะคะ เพราะว่ากล่องเนี่ยกินค่าน้ำหนักนะ กินค่าน้ำหนักแพงจอยไม่ได้ส่งกล่องนะคะ ปกติกล่องเขาจะมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าจอยจะส่งไปแต่กระเป๋าเท่านั้นนะคะ กล่องเป็นแบบนี้ รุ่นนี้หามาได้แค่สองใบเท่านั้นเองแม่แม่เอฟกันให้ทันนะ จอยหาไม่ได้จริงๆ เนี่ยค่ะจะได้เป็นกระเป๋าตัวถือนะ กระเป๋าคล้อง คล้องข้อมือแบบนี้นะคะ รุ่นนี้เสร็จแล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าใส่เหรียญ อ่ากระเป๋าใส่เหรียญแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เอาไปห้อยไปห้อยที่กระเป๋าอีกทีหนึ่งนะ มีด้วยกันทั้งหมดสองเซตนะคะ ไม่เหมือนกัน หามาได้แบบไม่เหมือนกันด้วยก็มีคล้องมือ มีคล้องกระเป๋าเศษเหรียญอย่างนี้นะคะ อันนี้นะจอยหามาได้เท่านี้เท่านั้นนะคะ กระเป๋าถ้ามีโอกาสหาได้อีกเนี่ยจะหาให้เพิ่มนะคะ แต่ของที่จะส่งเนี่ยก็มีเป็นประมาณนี้แหละ แว่นเนี่ยแว่นสายตาก็อย่างที่บอกนะคะ มีตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า สอง แล้วก็ สองจุดห้า นะคะ แล้วก็มีเป็นแว่นกันแดดด้วยนะนี้นะคะแม่ๆนะคะ เอฟ สินค้าไม่ทันยังไงไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวจะมีสินค้ารอบสองไปอีก แว่นรอบนี้เออกันแดดอะค่ะอาจจะมีไปได้แบบประมาณสักห้าสิบหรือเจ็ดสิบอันเท่านั้นนะคะ แต่เดี๋ยวยังไงรอบสองไปมีไปให้เยอะเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสินค้าคร่าวๆนะคะ ที่จอยจะส่งกลับไปให้ยังไงก็รอติดตาม เอฟ สินค้านะคะ ช่วงคริสต์มาสนะคะ ยังไงจอยขอบคุณนะคะ ที่อุดหนุนสินค้านะคะ ถ้าแม่ๆชอบสินค้ารุ่นไหนอยากได้สินค้าประเภทไหนนะคะ ก็ลองคอมเมนต์บอกจอยมา ถ้าจอยหาสินค้าได้ในราคาที่ดีและราคาที่ถูกนะคะ เดี๋ยวจอยจะหาจัดส่งไปให้ เพราะว่าตอนนี้สินค้าราคาค่อนข้างแพง เพราะว่าเป็นช่วงที่เขาซื้อของขวัญกันนะคะ สินค้ายังไม่ลดราคาช่วงไหนสินค้าลดราคานะคะ แม่ๆจะได้สินค้าในราคาที่ถูกถูกถูกมากๆเลยจอยรับประกันเลยนะ เพราะว่าสินค้าทุกอย่างจอยไปหาเลือกเองนะคะ แล้วก็สินค้าทุกชิ้นเนี่ยจอยเช็คสินค้าก่อนที่จะจัดส่งให้แม่ๆนะคะ ยังไงวันนี้จอยขอบคุณและยังไงติดตามรอ เอฟ สินค้าช่วงคริสต์มาสนะคะ วันนี้จอยไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะอ๋อแล้วก็อีกอย่าง ขอบคุณนะคะสำหรับคำอวยพรนะคะคำอวยพรวันเกิดของจอยด้วยนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกคนนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ